สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่ม่อนดาวเรืองนะคะ ที่ม่อนดาวเรืองจะมีเป็นแบบบ้านกล่องนะคะ ให้เราเลือกพัก แล้วก็มีแบบกระโจมค่ะ และอีกหนึ่งแบบก็จะเป็นแบบบ้านโดมนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลือกพักกันเป็นแบบบ้านโดมค่ะ เราเลือกกัน 4 ห้องติดเลยนะคะ เป็นห้องล่างสุดนะคะ ที่จะไม่มีห้องไหนกันวิวเราเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเดินลงไปชมวิวกันนะคะว่าข้างล่างนี้เขามีอะไรกันบ้างเนาะ ซึ่งตรงนี้มันจะติดกับแปลงผักกาดนะคะ จะเห็นได้เลยว่าด้านซ้ายมือเนี่ยเขาเริ่มปลูกหญ้าแล้วก็ลงดอกไม้นะคะ เพื่อเตรียมต้อนรับปีใหม่นะคะ ใครที่จะมาตั้งแคมป์กันได้เลยนะคะ นี่เป็นสวนผักกาดด้านข้างของที่พักนะคะ หากใครจะเก็บผักกาดนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของสวนก่อนนะคะ เราก็ได้แค่ลงไปถ่ายรูปค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆกลับบ้านแค่นั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นสวนผักกาดและนี่คือวิวที่พักของเราค่ะ เราก็จะเตรียมกินหมูกระทะกันนะคะ วันนี้ก็สั่งจากที่พักได้เลยนะคะ ทางที่พักก็บริการดีค่ะ เขาก็จะนำหมูกระทะเนี่ยมาตั้งให้เราเลยพร้อมโต๊ะจัดโต๊ะให้เราเรียบร้อยเสร็จสรรพเลยนะคะ จะออเดอร์อะไรก็คือผ่านทางไลน์ก็ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นที่พักเราค่ะ แต่ว่ามันจะไม่สะดวกตรงที่เราแต่ละหลังนะเนาะ มันจะไม่มีหลังที่ติดกันแบบ เดินทีเดียวนะคะ เราก็ต้องเดินลงข้างล่างแล้วอ้อมขึ้นเนาะ อันนี้จะเป็นวิวบรรยากาศแบบ 360 องศานะคะ น้องแพรวเก็บมาให้ดูค่ะ ก็คือเราเห็นได้หมดเลยนะคะ กลางคืนดาวสวยมากนะคะ บอกเลย อันนี้เราก็ปาร์ตี้หมูกระทะกันมื้อเย็นนะคะ อิ่มอร่อยค่ะ มันได้ feel มากๆเลยนะคะ กินหมูกระทะไปชมวิวไปนะคะ คุยกันไปในครอบครัวนะคะ ถือว่าสุขสนุกแล้วก็คุ้มค่านะคะ นี่ค่ะ ก็ อากาศตอนช่วงบ่าย 3 โมงนี่คือยังเย็นเลยนะคะ 19 องศา ไม่มีแดดเลยนะคะ ก็อากาศเย็นสบายตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยค่ะ วันนี้เราได้ทั้งอิ่มท้องพร้อมกับอิ่มใจไปด้วยกันนะคะ ได้พาครอบครัวมาเที่ยวในที่สวยๆ บรรยากาศดีๆค่ะ ยามค่ำคืนก็สวยสงบมากค่ะ เสียดายทริปนี้ตื่นเช้าไม่ทันหมอกค่ะ ทริปนี้เราเดินทางกันในเดือนตุลานะคะ ทางที่พักเขามีโปรโมชั่นแถมฟรีบัตรเข้าชมสวนดอกไม้ปางฮาวาด้วยค่ะ ไม่พลาดค่ะ เราก็ต้องไปที่นี่นะคะ ที่นี่เขาปลูกดอกไม้สีม่วงๆนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าดอกอะไรนะคะ อยู่บนเนินเขานะคะ ช่วงนี้ทางสวนเขากำลังปลูกต้นไม้ใหม่นะคะ เพื่อเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวที่จะมาในช่วงปีใหม่นี้นะคะ รับรองมันต้องบานเต็มภูเขาสวยแน่ๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้น้ำต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ